ขนมหวาน Danmark ค่ะพี่น้องมาทานด้วยกันค่ะ สวยๆ งามๆ ใช่ไหม น่ากินจ้ะ นี่ค่ะ สีสันสวยงามมากเลย ของหวานของ Danmark ค่ะนี่ ตอนนี้เขากำลังฮิตกัน เพราะ Danmark กำลังยั้วแปเยอะ สตรอเบอรี่เยอะค่ะ นี่ น่าทานมากเลย หลานสาว คนสวยตักให้แม่เขาก่อน นี่ ตัดไม่ออก <laughs> อุ้ย
ชิ้นใหญ่
เนี่ย
มัน
นี่ค่ะ นี่ค่ะอาหารว่างของ Danmark กินกับกาแฟนะคะพี่น้อง มากินด้วยกันค่ะ นี่ อันน่าอร่อยอร่อย อร่อย ไม่หวานเยอะเนาะ อร่อยเหมือนเดิม